เปาบุ้นจิ้น ถ้าไม่รอดเกินกว่าคืนนี้แล้วจะเป็นคดีไปทำไม
เจ้าเป็นใคร
คนเขาว่าเปาบุ้นจิ้นเก่งนัก และไม่รู้ว่าข้าเป็นใครเหรอ ช้างอี้ <laughs> ท่านกงซุนยังฉลาดกว่าอีก ถูกต้อง ข้าก็คือช้างอี้ เจ้ากล้ามากลางดึกแบบนี้เพราะคิดจะลอบสังหารใต้เท้าอีกหรือไง ถ้าคราวก่อนไม่มีจันเจ้าอยู่ด้วย ข้าก็ไม่ต้องเสียเวลามาอีก
เจ้าใส่ความองครักษ์จันทร์ลอบปองร้ายข้ามีจุดประสงค์อะไรกันแน่
อยากรู้นักเหรอ ได้งั้นจะบอกให้รู้ ท่านยังจำฉางปี้ได้หรือเปล่า
ข้าจำได้แน่นอน ไม่งั้นคงเดาไม่ออกว่าคดีเนี่ยเกี่ยวข้องกับเจ้าหรอก
เมื่อรู้อย่างนี้ ก็ควรรู้ว่าข้ามาที่นี่ก็เพื่อหวังแก้แค้น ฉางปี้ต้องโทษขายชาติฆ่าตัวตายในคุก เกี่ยวอะไรกับใต้เท้าด้วยเหลวไหล เพราะเปาบุ้นจิ้นไม่รู้จักแยกแยะ หาว่าพี่ข้าไปนอนบ่อนไส้ต้องโทษประหาร ไม่ต้องมาหลอกข้าหรอก
คำพูดเนี่ย ยงติ้งอ๋องเจ้าเฉียนเป็นคนบอกเจ้าใช่ไหม
ใช่แล้ว ท่านอ๋องเป็นคนมีเมตตา ไม่อยากให้พี่ข้าตายอย่างมีมลทินจึงได้เลี้ยงข้าไว้ เพื่อให้มาแก้แค้นในวันนี้ ถ้าความจริงไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเอาไว้เจ้าไม่กลัวหลงเชื่อคนผิดฆ่าผู้บริสุทธิ์เหรอ ส่วนคนร้ายตัวจริงกลับได้ลอยนวลให้วิญญาณพี่ชายเจ้าไม่มีวันเป็นสุขได้นะเฮ้ยพี่ป่านนี้ยังแก้ตัวอีก เพื่อให้พ้นความตายอย่างนั้นเหรอ
ถ้าข้ารักตัวกลัวตายคงไม่ปกครองไคฟงมาถึงทุกวันนี้หรอก เจ้าเถียนวางแผนคิดร้ายหวังก่อกบฏเจ้าช่วยเขาไม่กลัวทำให้สกุลฉางเสื่อมเสียหรือยังไง
หุบปาก ยังจะบิดเบือนความจริงอีกเหรอ ข้าไม่เชื่อท่านหรอก เรื่องนี้มีเจ้าเถียนกับเจ้ากรมกลาโหมอูฉีเป็นพยาน ส่วนข้อมูลคดียังมีอยู่เจ้าจะดูหรือเปล่าล่ะ ได้ ไว้ข้าจัดการพวกท่านแล้ว ค่อยดูก็ยังไม่สาย
ท่านอยู่นี่แล้วอย่าหวังลงมือเลย
องครักษ์จันทร์
กระบี่สายฟ้า